สวัสดีจ้ายายเอ็มพาเลาะจ้ะอยู่ข้างให้จ้ะหยอดยางจ้ะอันหยอดยางแล้วยายเห็นเครือมันเลยว่าขุดมันเพชรของหวานก็น่าจ้ะว่าสิหมานบ่หมานเนาะจ้ะมาลุ้นกับยายจ้ามีหัวบ่ยายก็บ่ฮู้คือกันขุดมันนั่นไปต้มกินก็จะคือจังเห็นเครือเพิ่นเนาะจ้ะแต่ว่าสิเป็นหัวหรือบ่เป็นยายก็บ่ฮู้กันจ้ะพี่น้องมื้อนี้แปดแผนใหม่อีกแล้วจ้ะขุดมันจ้ะเอามาจ้ะพี่น้องโอ้ยเพิ่นบ่ยอนจ้ะบ่ยอนจ้ะถมไว้เนาะจ้ะพี่น้องหัวก็บ่ใหญ่ถมไว้จ้ะบ่ยอนจ้ะพี่น้องลุ้นต่อจ้ะพี่น้องขัวเกลือแหลกเพิ่นบ่ยอนเนาะจ้ะเลี้ยงงัวไปนำขุดมันไปนำจ้ะอยู่ข้างไห้ยางเด้อจ้ะขุดมันไปต้มกินเนาะจ้ะเลี้ยงงัวอย่าให้จ้าจ้าเบิ่งเนาะจ้ะเพิ่นบ่บางเครือเพิ่นก็บ่ย้อนเด้อจ้ะพี่น้องเฮาก็ต้องบางเครือเพิ่นก็บ่ย้อนให้เฮาได้มันขุดได้พอแต่ได้ต้มจัก3-4หัวก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้ะว่ายายไปหาเห็ดก็มานอยู่จ้ะขอโทษขออภัยยายอันพี่มาถีผิดจ้ะเมื่อวานเลยแก่ใหม่จ้ะบ่ฮู้มื้อฮู้บ่ถีเนาะจ้ะพี่น้อง เวลาแกะแก่วัถีใหม่จ้ะ เอาจักสามสี่หัวเนี่ยน่าจะจักสีได้บ่ได้โอ้ยหมดครบยาย ขุดเครือแหลกกับบ่มาแล้วจะพี่น้องบ่ย่อน เครือสองจ้ะนี่ จับมันบ่จะจับหัวมันบ่จะพี่น้อง คืออยู่จ้ะ มันขี้ดินเหนียวด้วยจ้ะว่าแม่นดินทราย หัวเพิ่นก็หมกอยู่จ้ะ ยายสับ เห็นบ่จ้ะนี่ อยู่หากใหม่ เอาไปต้มน้ำตาลกินเนาะจ้ะ ถ้าไปหลุดเครือใหม่จะเครือก็หายากจ้ะพี่น้อง ขุดยากจ้ะ อีกเครือหนึ่งจ้ะสิเป็นหัวบ่เป็นหัวยายกระบุงด้วยจ้ะ ขุดเบี้ยมันจ้ะ ไปหน้ากระเบิดแนวกิน อยู่ให้กระเบิดหากินเนาะจ้ะ เฮ็ดกอกอยู่จ้ะยายไปเมื่อวาน เจ๊บ่มีแนวใส่มา ขอใส่เสือคุยเสือแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ มานขนาดขนาดเฮ็ดโง่ก็ได้หลายเติบจ้ะ เป็นเฮ็ดผึ่งจ้ะเฮ็ดผึ่งไข่ก็ได้เฮ็ด ผึ่งเขาใหญ่ก็ได้เด้อจ้ะวานนี่ แต่ว่ามื้อนี้ยายบ่ได้ไป ติดธุระเลี้ยงงัวจ้ะ ได้ขุดมัน ลกคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ว่ายายเฮ็ดหยังมื้อนี้ ยายก็บ่ได้ไปหาเฮ็ดจ้ะ ตั้งโทรศัพท์ก็บ่นิ่งจ้ะพี่น้อง ลุ้นว่าสิมีหัวบ่จ้ะ คุยคุ้มมันเลิกแฮงจ้ะพี่น้อง หกก็หก ปลาบักนัดจ้ะ โอ้ย กูจะข้างให้ยางจ้ะ เป็นหัวอยู่จ้ะ ยาวอยู่จ้ะ ยอนอยู่ แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ บ่ใหญ่นะ สิได้ต้มบ่เนาะจ้ะพี่น้อง กำลังได้สองหัว ขุดแล้วก็ถมไว้จ้ะ อีกเครือหนึ่งจ้ะ เครือสี่จ้ะ เครือแรกนั่นบ่ได้เด้อจ้ะ ได้เครือสองเครือสามจ้ะ ถ้าลุ้นเครือสี่ว่าสิหมานบ่จ้ะ เพิ่นสิยอนบ่เนาะจ้ะ ขุดข้างให้ยางดีเด้อจ้ะพี่น้อง ยายก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิย้อนบ่ย้อนเนาะจ้ะ ขุดมันนี่ใช้เวลาเด้อจ้ะพี่น้อง ใช้เวลาโดนจ้ะขุดมันนี่ กว่าสิได้แต่ละหัวเนาะจ้ะ บ่คือเก็บเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง ขุมหนึ่งก็ 2-3 นาทีพุ้นนะจ้ะ กว่าสิได้หัวเพิ่น ถึงหางไม้ยังเป็นครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งพุ้นจ้ะ พอได้ขุดแล้วก็อยากขุดเอาเนาะจ้ะ แต่ลุ้นกับยายเบิ่งแต่ละมื้อละเว็น ยายสิไปหาหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ขุดมันบ่เคยสุดก้นจักเทื่อพี่น้อง ขุดแต่พอจะได้ต้มอยู่ไฮ่ละให้ตาเพิ่นต้มกินเนาะจ้ะ ตาเพิ่นนอนไฮ่ ขุดมันให้เพิ่นจ้ะพี่น้อง ก็เฮาขุด ขุดแล้วก็ถมได้กินอีกจ้ะ ปีหน้าเครือเดียวนี่แหละจ้ะ ยาวอยู่จ้ะ แต่ว่าหัวบ่ใหญ่แฮงกะ มาจ้ะนี่ สุดก้นอยู่เด้อจ้ะนี่ ก้นเพิ่นจ้ะ มื้อนั้นยายไปเฮ็ดของหวานได้ประมาณ 2 โล กินก็บ่เบิดพี่น้อง บ่ได้ขุดขายจ้ะ ขุดกินจ้ะ นี่ก็ขุด พอมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ขุดต้มกินอยู่ไฮ่ เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังจ้ะพี่น้อง จ้ะ ขุดแล้วก็ถมไว้จ้ะ ปีหน้าขุดใหม่ นี่บ่จ้ะ เครือมันนี่จ้ะ เครือคุ้มเก่าจ้ะ จ้ะ มันจะได้หัวอีกบ่จ้ะ ย้อนบ่ย้อนคุ้มเก่าเพิ่น ไปเบิ่งเนาะจ้ะ คุ้มปีกายนี่จ้ะ ว่าบ่สิเป็นหัวบ่จ้ะ บ่ย้อนซ้ำยายว่า บ่ย้อนจ้ะพี่น้อง บนบ่ย้อนจ้ะ หลุดเครือใหม่จ้า นี่เครือหนึ่งจ้ะ สิเป็นบ่เป็นลุ้นต่อจ้ะพี่น้อง ฝนก็สิตกรินอีกแล้วจ้ะ เนาะ จักสิเป็นหัวส่ำใดเนาะจ้ะพี่น้อง ขุดสับหน้าสับหลัง หัวเก่าเพิ่นจ้ะพี่น้อง ขุดแล้วจักสิหาหัว บ่ขุดหลายดอกจ้ะ พอแต่ได้ต้ม ป้าถ้วยใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง มันหน่อยมันนกหรือมันเทียนนะจ๊ะ โอ้ยุงหลาย ยุงหลายแห้งจ้ะพี่น้อง ฝนก็สิตกพอฝน โอ้ มันเครือมันจะแมนบ่แมนยายเบิ่ง แล้วจะหลุดเครือใหม่จ้ะจะได้ขุดต่ออีกบ่จ้ะฝนก็ตกลิ้นจ้ะ รุ่นอีกเครือหนึ่งจ้ะพี่น้องที่แล้วบ่แล้วจ้ะฝนตกแห้งจ้ะ นี่จ้ะเครือนี่จ้ะ ใส่หัวบ่ได้เนาะจ้ะฝนก็ตกพอฝนจ้ะพี่น้อง มันข้างใหม่สบจัก ฝนก็ดีปีนี้ เนาะ ได้บ่เนาะจ้ะพี่น้อง หากไหม ได้บ่เนาะหัวมันนี่ แต่หางมันพี่น้องเอ้ย นี่ละจ้ะนี่หาเพิ่น หากไม้จ้ะ ตัวได้เก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ได้เวียนหาอยู่จ้ะ ว่าเพิ่นสิได้บ่เนาะจ้ะ หาไม้หลายแห้ง เครือมันก็อึด หาไม้ก็หลายจ้ะพี่น้อง คือสิบ่คือดอกจ้ะ เอาส่ำใดแล้วเนาะจ้ะ คืบหนึ่งก็เสียคืบหนึ่งแล้วยาย นี่พี่น้อง ได้คืบหนึ่งดี ไม้มันหลาย และส่ำนี้จ้ะพี่น้อง มันจ้ะ โลหนึ่งเลยล่ะจ้ะ บ่จ้ะนี่ ยายก็บ่ได้ขุดเอาหลายปานใดจ้ะ เพราะว่าเลี้ยงงัวไปนำ บ่แม่นว่าบ่ขุดเอาหลายดอกจ้ะ งัวบ่อยู่จ้ะพี่น้อง ก็ต่างไปเกี่ยวหญ้าให้งัวนำเนาะจ้ะ อยู่ไฮ่จ้า ดังเผาถ่านจ้ะพี่น้อง เผาถ่านอยู่ไฮ่ยางจ้ะ ยายก็เอามาแต่พอได้มาต้มมาเชื่อมกินเนาะจ้ะ นี่สิเอามาเชื่อมจ้ะ มาต้มกินจ้ะพี่น้อง ก็บ่ได้ขุดเอาหลวงเอาหลายจ้ะพี่น้อง เอาพอแต่ได้กินจ้ะ เลี้ยงงัวไปนำ ขุดไปนำจ้ะ หมานส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ ยายเอ็มพาเลาะเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะพี่น้อง ยายก็บ่ได้ขุดเอาหลายคือพี่น้องเพิ่นนั่นจ้ะ อันยายขุดเอาพอแต่ได้กินได้อยากจ้ะ อันอยู่ไฮ่จ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะจ้า สวัสดีจ้า